ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย SUFFRICKER
ห้องไฟมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เหมือนว่าจะใช่ทางนี้ นี่ไงล่ะ รีบทำรีบเสร็จดีกว่า จะได้ไปกินปลาทอด เอ๊ะไหน ตรงไหนมันเสียวะ นี่ไง ใครมันเอาโซดามากินไว้ดีๆวะ โอ้โห แม่งใครจะชักโครกมาไว้ดีๆวะเนี่ย เฮ้ย เสร็จสักที
เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรวะนั่นเฮียอะไรวะนั่น วะ
น่ากลัวชิบหาย
ว่าไงเป็ดน้อย เป็ดน้อยกับเฮียละ มันเป็นฆาตกร ได้เวลาเสียบ
ไผก็ได้ซอยคอยแน่เหือ
ได้เวลาเสียบ
ไผก็ได้มันสิเสียผมแล้วไม่นะ
เสียบเสียบเสียบ เสียบ เสียบ
เย้ยฉันรักสีชมพูที่สุดเลย
เอาว่าไงสีส้มวันนี้อากาศดีนะ
เฮียอะไรมันแหลมๆที่หัวนมกู
ขอโทษทีนะ
มึงแย่งกูเสียทำเฮีย ชนะแล้ว
ชนะแล้ววู้ฮู้
ว้าว